ลูกพี่นายหัว นี่นี่นี่วันนี้หน่อยแวะก่อนนะ มีของอร่อย เห็นเดินลำบาก เดินลำบากมาลากกระเป๋าแล้วก็เก็บขยะขยะ นี่มอบให้
โอ้
อุ้ยกินได้กี่วันนะแบบนี้
จะเสียหรือเปล่าครับ
มันจะเสียไหมเหรอ
ไปสองสามวันก็ได้ครับ
เออแต่ว่าสองสามวันได้ บ้านอยู่ไหน
อีสาน
บ้านอยู่อีสาน แล้วเดินมาจากไหนนี้
นี่แหละครับ
แถวนี้
ครับผม
บ้านอยู่จังหวัดไหนชื่ออะไร
ขอนแก่นนะครับ
บ้านอยู่ขอนแก่นชื่ออะไรครับ
ชื่อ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 เก่งครับ
ชื่อเก่ง
ครับ
ชื่อจริงนามสกุลอะไร
ไม่รู้จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้
ครับ
ชื่อเก่งอายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบห้า
สามสิบห้าอยู่ตำบลอะไร
อยู่ขอนแก่นนะครับจำไม่ได้ครับไม่ได้กลับมา
ขอนแก่นจำไม่ได้แล้วนี่เดินมาจากไหนครับ
ผมเดินมาในเมืองหาเก็บกระป๋องขายอย่างนี้ครับ
อ๋อเก็บกระป๋องขายในเมือง
กระป๋องนี้
แล้วก็แล้วแล้วแล้ว อ๋อเก็บกระป๋องทั่วไป
ครับผม
แล้ว ได้ตังค์วันละกี่บาท
ก็นานๆเก็บทีครับ
ฮะ
นานๆเก็บทีครั้งหนึ่งครับ
เก็บไว้นานๆขายทีนึงขายขายได้ตังค์เท่าไหร่ทีนึง
ถ้าได้เยอะก็ได้ร้อยยี่สิบบาทนี่ครับถ้าได้น้อยก็มันเจ็ดสิบแปดสิบบาทนี่ครับ
วันเจ็ดแปดสิบถึงร้อยยี่สิบเนาะ
ครับ
แล้วพอกินไหมอ่ะ อ่ะอันนี้เก็บไว้สต็อกไว้ก่อน พอกินไหม
พอเลยครับ
ฮะ
พอเลย
พออยู่เนาะ แล้วนอนไหนอะ
นอนในเมืองนู่นนะครับ
นอนในเมืองส่วนไหนของเมืองครับ
แถวแถวหน้าอำเภอนั่นครับ แถวหน้าอำเภอแถวนั้น
แถว
เทศบาลนั่นครับ
อ๋อแถวเทศบาลหมายหมายถึงว่าค่ำไหนนอนนั้น
อาศัยอยู่สักวันนี่ครับ
มีลูกมีเมียเปล่า
ยังครับ
มีตังค์มั่งไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
หาได้มากินข้าว
เอา อ๋อคือหมายถึงว่า ถ้าขายได้ก็ซื้อข้าวกินถ้าขายไม่ได้ก็อด
เก็บกินไปเรื่อย
อ่ะให้ไปพันหนึ่งเอาไว้เผื่อซื้ออะไรจำเป็นอย่างเช่นเสื้อผงเสื้อผ้าอาหารอะไรต่างๆแบงค์พันเอาไป เขาจะ เขาจะมีทอนไหมอ่ะ ใช้ใช้ใช้เป็นนะ เอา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 แบงค์ย่อยไปด้วยเผื่อจะได้ใช้ง่าย แบงค์ย่อย จะได้ใช้ง่าย แล้วพาไปขายไหนอะเนาะ
ขายขาย
กระป๋องเบียร์อย่างเดียวเหรอมีขวดน้ำด้วยไหม
ไม่เป็นเอาพวกมีเนียมนะครับเป็นมีเนียม
อ๋อ
มีเนียมอย่างเดียว
เน้นอลูมิเนียมอย่างเดียวเลย เราต้องเอาไปทุบก่อนไหม
ฮะ
ต้องเอาไปทุบก่อนไหม
ถ้าอยากให้มันหนักก็ไปเหยียบมันก่อน
อ๋อ เอาโอเค
ครับผมครับ
โชคดีมีความสุขนะ
ครับผมผมก็หวังอย่างนั้นนะครับ
เออเอาเอาเอาโชคดีโชคดี ครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้แต่ หวังว่าเขาจะมีความโชคดีหากระป๋องได้เป็นจำนวนเยอะๆเพราะว่าอย่าหวังว่าเขาจะ ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลเลยครับขนาดโทรศัพท์เขาก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเรื่องสวัสดิการต่างๆของรัฐหมดสิทธิ์ครับ ก็ หลายคนเกิดมาไม่พร้อม แต่ก็ประสบความสำเร็จมากมาย หลายคนเกิดมารวยแต่ก็ล้มเหลวเยอะแยะนะครับก็ขอ กำลังใจให้กำลังใจทุกท่านผ่านวิกฤตโควิด ไปให้ได้นะครับ แล้วก็มีหลายว่า เป็นการสร้างภาพหรือเปล่า Admin ตอบเลยว่าใช่ครับเพราะว่าการสร้างภาพเพื่อแบ่งปันเพื่อนมนุษย์เป็นการสร้างภาพ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจยิ่งถ้าทุกคนออกมาสร้างภาพมากกันเท่าไหร่สังคมก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ข้อที่สองภาพที่เราสร้างออกไป สะท้อนให้เห็นว่าสังคมยังใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากนะครับ
ต้องขอบคุณจริงๆที่ที่ทุกคนดูแล
เพราะ
เราอย่างดีครับ
พวกเราตั้งใจจะให้พวกเขาได้อิ่มท้องนะครับ เงินให้ไปพันหนึ่งนะครับอย่างน้อยเขาก็กินได้เป็นสิบวัน นะครับเผื่อเขาอยากได้เสื้อผ้า ยารักษาโรคอะไรต่างๆนะครับ ก็พวกเราก็เต็มใจมอบให้เขาภาพนี้ก็จะเกิดการแบ่งปันให้ สังคมมากยิ่งขึ้นครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์ก็ฝากคุณผู้ชมแชร์ออกไปด้วยครับขอบคุณครับ